28 หอประการจิตรกรเฉินหนาน ห้องส่วนตัว องครักษ์ของยิงลี่ชิว ชินอี้ ไอ้โอ้ย หากยังเอาชนะซินอี้ไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดคือเจ้าต้องยึดกฎเดินเข้าทางประตูนะ หืม ฮะ สักวันข้าจะชนะซินอี้ให้ได้ เออ ทางเจ้ามีข่าวอะไรบ้างล่ะ พี่สี่โอนย้ายทหารประจำการของฉันนานแล้ว ดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมเปิดประตูต้อนรับพี่ด้วยล่ะ ขณะที่ข้ากำลังกลับก็ได้โอนย้ายกองกำลังทหารเฉินหนาน นี่แสดงว่าเขาต้องการให้ข้าไปเสริมสินะ พี่สี่เล่นผลการไกลจริงๆ อ๋อจริงสิ พระสงฆ์คงมิ่ง ที่หนีออกจากวัดเทียงจงก่อนหน้านี้น่ะ ตามหาจนพบแล้วนะ นอกจากพวกเราแล้วยังมีกลุ่มคนอื่นที่กำลังจับตาองค์มองเขาด้วย ดูแนวโน้มต้องการฆ่าเขา หืม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราก็ไม่ต้องลงมือเอง ให้คนถ่อมตัวกลับมาเสีย ขอรับ หืม พี่หก แต่ไหนแต่ไรไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่ตอนนี้กลับสนใจผู้หญิงของจวนอ๋องอี้คนนั้น ท่านน่าจะไม่ชอบนางเข้าแล้วหรอกนะ หนิงเอ๋อดูว่าช่วงนี้เจ้าจะว่างเกินไปเสียแล้ว เออ เออ อ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ว่างเลยนะอ๋อ ใช่แล้ว ได้ยินมาว่าในครั้งนี้พี่หกได้ดับหลิงเช่ที่ไว้ป้องกันตัวขององค์หญิงซิงหยวนด้วยนี่ อาวุธของผู้หญิงแบบนี้ไม่เหมาะสมกับพี่หกหรอกมิสู้ ถึงอย่างไรก็เป็นอาวุธที่ยึดมาจากราชวงศ์ชิ่งหยวน มิสู้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี มิดีกว่าหรือ หา แต่นี่นะ เสียแรงที่ข้าช่วยทำเรื่องพวกนี้ ครั้งต่อไปข้าไม่สนใจเรื่องของชิงเชียนอี้แล้วนะ ของสามอย่างในห้องเก็บทรัพย์สมบัติของเจ้าล้วนเป็นของที่ข้ายึดมาจากศัตรู เจ้าไม่เคยเสียเปรียบเลยไม่ใช่หรือไง เทศกาลร้อยบุปผาในเดือนหน้าข้าจะเอาดาบหลิงเช่ไปเป็นของรางวัลสำหรับศิลปะการต่อสู้ หากเจ้าอยากได้ ก็ต้องเอาชนะชิงเชียนอี้ให้ได้ หา ชิงเชียนอี้เหรอ ฮะ ข้าเคยลองทดสอบนางมาก่อนแล้ว ที่แท้นางไม่มีกำลังภายใน แถมยังไม่มีวรยุทธ์ พี่อย่าหาว่าข้ารังแกนางก็แล้วกัน ฮึ อย่าขี้อวดขี้โม้นักเลย ฮะ ดาบหลิงเช่เป็นของข้าแน่นอน เออ นายท่านหน้าต่างบานนี้ ให้ลุงกุ้ยคิดบัญชีเงินค่าสุราของเดือนนี้ก็รวมเข้าไปด้วย แล้วส่งไปยังจวนองค์หญิง ฮึ นางน่าสนใจมากกว่าที่พรรณนาไว้ในรายงานลับเสียอีก ฮัทอ้าย อ้ายใครคิดถึงฉันนะ